โอ้โหกลับมาไปแล้วกลับอย่างนี้ครับ ไปแล้วกลับขอแถมอีกรอบหนึ่งขอแถมอีกรอบหนึ่งครับ ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับกลับมา สุดยอด เรียบร้อยจริงหนึ่งครับสองครับสามครับเรียบร้อย บนขวาเสาเสาเสาระวังหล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 ังบนบนบนตรงไปตรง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 จะมีการถ่วงน้ำหนักเห็นไหมครับท่านครับ
ให้ดีลูกให้ดี
เออเห็นไหมครับ ข้างบนเหลืองข้างล่างแดงครับ นี่ครับ
อย่างนั้นแล้วลูก
โอ้โห มันจะมีสองอันเหมือนกันครับไป
หัน
เออ
เออ
เออไประวังเกี่ยว ระวังเกี่ยว ระวังชน ระวังชนไว้เฮ้ย ถึงแล้วถึงแล้ว ข้างบนเหลืองข้างล่างแดงครับ นี่ครับ โอ้โห มันจะมีสองอันเหมือนกันครับไป เออ ไประวังเกี่ยว ระวังเกี่ยว ระวังชน ระวังชนไว้เฮ้ย ถึงแล้วถึงแล้ว เรียบร้อยครับผม
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านครับ ไปแล้วครับขวาขวา
น่าสงสารนะ สารอ่ะ โอ้โถ โถ
เดินไปลูกเดินไป ไอ้นั้นมันเมาจริง
เอาเดินเหมือนพ่อมันเหมือนเมื่อคืนอ่ะลูกเออไป
ไปลูกไป
เออซิกแซกซ้ายซิกแซกขวาเออไปซ้าย
ไปลูกไป อีกอีกอีก
ซ้ายมาลูก
กลับหลังหัน
ซ้ายกลับหลังลูกกลับหลังไปลูกเออไปโอ้ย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 
หันมา อย่างนั้นลูกระวังหลังลูกอีกอีก
โอ้ย
อีก
โอ้ยหนักเอ้ย ครับกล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 ับไปแล้วโอ้โหโอ้ไปแล้วโอ้สามครั้งแล้วโอ้ยว้าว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 ถึงแล้ว ว้ายจริงๆว้าวว้าวว้าว
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นโอ้ยอย่างนั้นแหละ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ขอโทษครับ
อย่างนั้นแหละลูกกลับหลังหัน
ผมลุ้นมันครับผมลุ้นมัน
อย่างนั้นแหละลูก
โอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับเออไปดมไปลูกดมไป
อย่างนั้นแหละห้ามโดนหลังนะลูก ห้ามโดนหลังนะเอ้ยไปไป
เฮ้ยแกดมอะไรแล้ว ผมปวดฉี่ ขอฉี่แป๊บพ่อ
เออ
กระเพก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 มันมีสามขาสามตีนเดินมามันเดินขยโยกขยเยกมันเดินกระเพกกระเพกโอ้โหนี่เลยครับสุนัขพันธุ์เล็กครับผม ครับโอ้โหมันนอนอะไรตอนนี้วะนะเฮ้ยเออไอ้นี่ออกหากินเวลากลางคืนเดี๋ยวมา ไปแล้ว ไหนดูซิผู้หญิงอะไรมีจุดสองห้อยด้วยคะ สงสัยเป็นผู้หญิงแล้วค่ะ
สิง
เอ้าสวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจดีก่อนเลยสวัสดีผู้ใหญ่ใจดีก่อน เออ
เออน่ารัก
ต้องขออภัยนะครับ
น่ารักอ่ะลูก
สวัสดีครับโอ้โหเสียงปรบมือมาแล้วลูกเขาขอบคุณครับตอนนี้เขาขอบคุณอยู่นะครับ
น่ารัก
ผู้หญิงใช่ไหม
ไม่เชื่อดูเด็กพิกาจูโผล่โอ้โหจะเป็นผู้หญิงยังไงวะนะเฮ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
สวยไหมคะ
น่ารักอ่ะ
โอ้ยสวยอะไรของแกวะนะเฮ้ยจุดสองห้อยโผล่ใช่ ทุกท่านเอาเสียงปรบมือหน่อยครับโอ้โหสวัสดีเป็นสายันเลยแก